กาแฟเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนทั่วโลก แต่ถ้าจะเลือกดื่มกาแฟ ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง Megara Coffee กาแฟผสมถั่งเช่าสกัดเข้มข้น กาแฟที่เอเลือกค่ะ เหมาะกับคนวัยทำงานและผู้สูงอายุ มาเติมพลังชีวิตให้สดชื่นในทุกๆวันกับ Megara Coffee ตอบทุกโจทย์ของชีวิต
Megara Coffee กาแฟสำหรับคนรักสุขภาพ ราคาปกติกล่องละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษช่วงแนะนำ ซื้อ สอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง จากราคาปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ สอง ชุดจากราคา สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท พิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น รับเพิ่มไปเลยทันที Megara Coffee อีก หนึ่ง กล่อง โทรมาเลยตอนนี้ ศูนย์สอง ศูนย์สองหก สามห้าแปดหก ศูนย์สอง ศูนย์สองหก สามห้าแปดหก